กว่าจะหาได้มาก็ เกือบเก้าปี วัดนั้นวัดนั้นไม่ซ้ำกันนะหาไว้ก็ให้พวกเขาทุกคน จะไปทำบุญที่บ้านก็ดีที่โรงงานก็ดีสมรสก็ดี อะไรดีทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เอาไปของไปขวดหนึ่งก็เอาไปคน แล้วก็เป็นสิริมงคลให้เขาว่าแหมเรานี่ทำบุญ ได้ผ้าได้มงคลสองร้อยห้าสิบวัดนะ ไม่จะหาง่ายๆนะ ยาก ต้องไปเรียนไปเรียนมาเสร็จแล้วก็คนก็ได้มากวดมากวดแล้วก็มาผสมกัน อย่างนี้ไม่มีหมด เราก็เอาไว้ในโบสถ์เราก็เอามาไว้ที่นี่เติมอยู่เรื่อย อย่างนี้นะ เอาเราวันนี้ คุณวิโรจน์ เคยรู้จักกันตั้งแต่ที่มนไป ไป ไปสอนนักเรียน ที่กองโรงเรียนเรือ ทุกท่านก็รู้จักกันมาทุกสิ่งทุกอย่างก็สนิทสนมกันดีนับถือกันดี แต่ตอนหลังมาก็ ต้องจากกันเพราะกำหนดเกษียณ โอ้เกษียณก็เลยไม่มีนิมนต์ เมื่อก่อนเนี่ยได้ปลดเกษียณการจะนิมนต์อาจารย์เป็นประจำ เดือนละครั้ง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  หลังจากคุณวิโรจน์ปลดเกษียณแล้วก็ไม่มี ไม่มีใครที่จะมาติดต่อนะคงจะไม่มีใครติดต่อ ตั้งแต่คนแรกก็คือ ประเสริฐกับคำพลานะ
ประเสริฐคำพลาครับผม
นั่นแหละเริ่มต้นไปเรียนเก้าประโยค นี่ก็ไปเรียนเจ็ดประโยค
ผมสี่ครับสี่พอ
เออ
<laughs>
ใช่ใช่ก็ช่วยกันดีในกองทัพก็เป็นพิธีกรก็ดีนะอ่าก็รู้จักกันดีตอนนี้ก็ยังดีที่มีน้ำใจก็ยังอุตส่าห์มาเยี่ยม อ่ามาเยี่ยมอาจารย์เป็นอย่างนั้นตอนนี้อาจารย์ก็เป็นเจ้าอาวาสแล้ว อ่าแต่งตั้งวันที่ยี่สิบสองเมษายน อ่าอาจจะแต่งตั้งก็อายุก็ไปเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว
ครับผม
มันไม่เหมือนแต่ก่อนห้าสิบหกสิบ ห้าสิบห้าสิบสี่สิบมานี่กำลังดีเลยเพราะว่า กำลังแข็งแรงสุขภาพดีอะไรอะไรดี มาตรงหลังงานมันหนัก อย่างอาจารย์เป็นเจ้าวาดแล้วความพักผ่อนไม่มี น้อย มันจะเกิดเป็นอา อานั้น บางทีอาอาความดัน อาความดันบางทีมันสูงบ้างอะไรบ้างมันไม่มีเวลาพักผ่อน อย่างกลางวันเนี่ยก็เวลาหาพักผ่อนยาก วันโยมมาเนี่ยโยมมาติดต่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ยังมีเลขาที่ทำงานให้อยู่องค์หนึ่ง นอกจากนั้นอาจารย์ต้องต้องรับผลอ่ะ ที่ไปอยู่โรงพยาบาลมาห้าคืนเพราะว่า สี่คือโรงพยาบาลสงฆ์ให้ไปเช็คสุขภาพร่างกาย อะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ดีก็ก็ ก็ก็ซ่อมเขาเรียกว่าซ่อมอ่า ต้องดีโรงพยาบาลสงฆ์เขาอกเอาใจดีติดตามดีทุกอย่างของสงฆ์ของพระโดยตรง อ่าอย่างนี้หมอก็ดีคนงานก็ดีทุกสิ่งก็ดีเพิ่งเข้าไปละ เพิ่งเข้าไปละเมื่อวันที่อ่าเมื่อวันที่สิบเก้า อ่าดอกนั้นไม่เคยเข้าละโรงพยาบาลสงฆ์โอ้ไปแล้วเห็นแล้วประทับใจ มันดีทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมเขาเรียกว่าพร้อมและพระที่มาเนี่ยขอนแก่น อ่ามาจากขอนแก่นมาจากสุรินทร์มาจากนครอ่า สวรรค์โอ้ยมากันแยะ มารักษาตัวอยู่ที่นั่นมารักษาอยู่ที่นั่น ท่านจะไปรักษาที่ไหนไม่ได้เพราะไม่มีเงินจ่าย เดี๋ยวนี้ไปเอกชนนะไปยากแล้วไปยากทำไมไปยากเพราะไม่มีเงินให้เขาไปทีเขาเรียกตัวนี้เท่านี้เท่านี้ แล้วพระท่านจะเอาอะไรไปจ่ายล่ะ อ่าจะเอาอะไรจ่ายที่มาแล้วคุยให้ฟังหมดเลยที่พระ กับคุณเอ่ยสกุลก็ยังดีนะพระลูกวัดจริงๆแย่เลยเป็นอย่างนั้นไป แต่ก็ยังดียังมีรองรับ โรงพยาบาลคณะสงฆ์ บอกกันเลยว่าอ่าหลวงตาหลวงลุงที่จะอยู่ที่บ้าน ไปที่โรงพยาบาลสงฆ์ได้เลยนะ บ้านสงฆ์ได้เลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าหน้าที่ดี หมอดีทุกสิ่งทุกอย่างกันไปเราเข้าไปสัมผัสเราจึงจะรู้ถ้าเราไม่เข้าสัมผัสเราจะไม่รู้หรอกอ่าไม่รู้เพราะเราถามอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอะไรหมดทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ดูด้วยสายตาแล้วก็รู้ที่เราอยู่นะพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะอย่างนี้ก็ถือว่าการที่เก้าท่านคิดดีมาก ที่ถวายพระถวายสร้าง โรงพยาบาลสงฆ์ของ